สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 กับพี่ใจนั่นเองนะทุกคน วันนี้พี่ก็ยังมาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองนะ และเกม Roblox map วันนี้ที่พี่จะมาเล่นก็มีชื่อว่า The Obby หลบหนีเจ้าร้านแฮมเบอร์เกอร์จอมโหดนี่อีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ ก็จะมีหลากหลายเลย เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นเนี่ย เราขอเล่นสไลเดอร์ก่อนดีกว่านะ พี่จะขอเล่นสไลเดอร์ก่อน เอาตกบันได เกิดใครเข้ามาดูช่องของพี่แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ วิใครติดอยู่ในคุกอะช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันอยากออกไปจากที่นี่เหลือเกิน ฉันก็ออกไม่ได้ ฉันโดนเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์มันจับฉันขัง ฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่ฉันก็กำลังหาวิธีอยู่เหมือนกัน ฮ่าดูที่นี่ดิ แกใช่ไหมเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ ในเกมปฏิกิริยาจะเป็นยังไงเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน ไป เริ่มเล่นกัน ขอจะไปขอคุยกับคนก่อน โอ้โห คุยกับคนนี้หน่อย อยากกินอาหารมาเสิร์ฟหน่อยฉันหิว ขอโทษนะฉันไม่มีให้อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเดินมาดูไอ้ตรงบ้านหลังนี้ก่อนเลยละกัน ไม่เคยเดินดูเลย นี่เป็นร้าน ว้าว มีเงินมีทองเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่เคยเล่น โอ้โห ทุกคนดูดิ หน้าเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์นี่มันโหดร้ายมากเลยอะ หน้าตาโหดโหด เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูหลังบ้านตรงนี้หน่อย โอเค มีอะไรแล้วก็ออก ขอคุยกับแกหน่อยสิ You know you know แปลว่าแกไม่มีคำตอบที่จะคุยกับฉันเหรอ โอ้ยเสียงอะไร เสียงน่ากลัวมาก เมื่อกี้ได้ยินไหมทุกคนเสียงตุ้ง เสียงเหมือนอะไรสั่นๆน่ะ ไม่ เราต้องปีนไปดูตรงนี้นะคะ โอเค ไม่มีอะไรนะก็ไปตรงนู้นกันเลย โอ้ น้ำทางนี้ไม่ควรเล่นน่ะ อุ๊ย เสียงอะไรมาอีกแล้ววะ ตึ้ง วันนี้พี่มาอัดเกมไวหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต้องคุยกับเพื่อนพี่อ่ะ ปึ๊บ โห ที่นี่ที่ไหนอ่ะ โอ้โห ได้เก็บเหรียญเงินด้วย โอเค ไป เริ่มเข้าเกมกันเลยดีกว่าทุกคน ไป เดินอยู่ที่นี่มานานแล้ว <laughs> ไปไปไป เกมนี่เขาสร้างมาได้ สวยงามเลยทุกคน เข้าไปดูหลังนี้หน่อย โอ้โห ว่างเปล่า บ้านแบบกว้างมากทุกคน น่าจะเป็นร้านอาหารแล้วล่ะทุกคน อย่างงี้ไม่ใช่บ้านละ เดี๋ยวพี่ไปเดินดูฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนี้เข้าไม่ได้นะ งั้นก็ไปกันเลย วู้ฮู้ ชึบ เข้าไปดูร้านแฮมเบอร์เกอร์กัน ฉันหิวและฉันอยากกิน กระโดดซะน่ากลัวเลย ไปเข้าร้าน วู้ฮู้ เฮ้ย เสียงมาอีกแล้วว่ะ จึ้ง น่ากลัวมาก มีแมวตัวสีม่วง พอพี่พูดถึงแมวตัวสีม่วงทุกคนจำที่ตอนที่พี่เล่นเกม Roblox The Obby ไอหนีแมวตัวสีม่วงได้ไหม ถ้าทุกคนจำได้สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ มี3ภาคนะ มีภาค1ภาค2ภาค3ไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะใน YouTube พี่นะ ไปเริ่มเล่นกัน เข้ามาในเกมแล้วเราก็ต้องเข้าไปหลังบ้าน เข้าไปหลังร้านอาหารก็จะเห็นไอ้เจ้าตัวนี้ อุ้ยนี่ใครอ่ะ มานั่งอะไรตรงนี้อ่ะเพื่อน โอ้ยมีเสียง โอ้ยตกใจหมดเลย เอาหมดง่ายนะทุกคน คุณกำลังทำอะไรที่นี่มาที่นี่ ว้าย เยอะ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 นี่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  มันจะโดนฉัน โอ้น่ากลัวมากทุกคนเราต้องข้ามรีบหลบหนีออกไปจากที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์จอมโหดนี่แล้วนะ เฮ้ย เธอมันโง่ไง ฉันก็เคยบอกแล้วว่าอย่ามาที่ร้านนี้ให้ไปแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านอื่นที่น่ากิน ฉันจะไปรู้ไหมล่ะตาซื่อ โอ้โห น่ากลัวมากทุกคนดูดิ เศษแฮมเบอร์เกอร์ตาแดงแป๊ดเลย ข้ามหลบหนีกันดีกว่าอย่าโดนนะ ถ้าเราโดนจะตัวแตกตายนะคะ ทางนี้ไปได้ไหมเอ่ย โอ้โห น้ำนี่ก็สนิมขึ้นเลยทุกคน ดูดิ น่ากลัวมาก เฮ้ย อะไรอ่ะ แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ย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 มันตามมาแล้ว เห็นหรือเปล่า ผลักลง ขอบใจมากเลยนะสาวน้อยที่ช่วยฉัน ทุกคนแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ข้างหลังอะมันตามเรามาแล้ว เราต้องรีบหนี เร็ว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  มันมาแล้ว มันบอกว่าฉันจะฆ่าแก ฉันจะไม่ให้แกหนีออกไปจากที่นี่ แต่ไม่ทัน โหทุกคนตรงนี้เป็นท่อไอ้นี่ ปลาท่อสารเคมีมันปล่อยกลิ่นท่อออกมาซะเหม็นเน่าเลยทุกคนท่อสนิมขึ้นด้วย โหว้ายเอาอีกแล้ว ฉันก็จะตามฆ่าแกเหมือนกัน น่ากลัวมากเลยทุกคน ฮึบ แฮมเบอร์เกอร์นี่มันปล่อยซอสเลเซอร์ออกมาปะ เฮ้ย โอ้โหตัว ฉันเหลือแต่หัวเนี่ยมันสับหัวฉัน ตกใจอ่ะ <sighs> ตายตกลาวาตายนะคะทุกคนเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แล้วอุ้ยทำไมพอเราเข้ามาในห้องนี้ตัวเราเล็กลงอะทุกคนดูดิ อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ ฮึบ ระวังนะท่อตรงนี้มีสนิมด้วยข้างล่างก็คือลาวาเจ้าแมวสีม่วงนี่ก็โหดเหมือนกันนะไล่ตีอย่างเดียว โหดมากเลยทุกคนแต่เนี้ยดูดิถ้าตกลงไปนี่คือตายไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวอะ โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์มองหน้าตาโบเลย เราต้องข้ามตรงนี้นะคะทุกคนฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ระวังระวัง โอ้โหมีเลื่อยแหลมเฟี้ยวเลยถ้ามันฟึบเข้ามาทีเดียวเราตายเลยทุกคน เข้ามาตรงนี้อีกแล้วเหรอ กลัวมีอะไรแห่จังเลย อุ้ยพื้นอันนี้อุ้ยวิ่งเร็วด้วยทุกคนด่านนี้วิ่งเร็ว โหห้องนี้เป็นห้องข้างล่างจะมีลาวานะคะทุกคนร้านแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็ไม่รู้จอมโหดทีหลังฉันไม่มาที่นี่แล้วฉันรีบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่า ร้านแฮมเบอร์เกอร์จอมโหดร้ายมากจะเสียบจะฆ่าฉันอย่างเดียว เสียงน่ากลัว โอ้โห ดีดีดีดูนั่นสิ อะไรอ่ะ ไม่มี ว้าย เฮ้ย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 มันกลับไปทางเดิมนี่หว่ายอมตายก่อนแล้วกัน เผลอกลับมาทางเดิมเฉยเลยทุกคนต้องไปทางนี้ นี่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  เอือ ได้แล้ว เกียร์ข้ามไปได้แล้วทุกคน เฮ้ย มันยังกล้าตามมาถึงตรงนั้นอีกเหรอเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนจะเดินขึ้นไปใหม่นะ รีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้แล้ว แมวตัวสีม่วงก็จอมโหดร้ายไอ้เจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์นั่นก็จอมโหดร้าย มาให้ฉันฆ่าซะดีๆชี้ตีแกให้ละลายเลยไม่มีทางไฟยังไงฉันต้องหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้ ฮึบ ตรงนี้จะมีเลเซอร์นะคะระวังอย่าให้โดนเลเซอร์เดี๋ยวตัวแตกอย่างเมื่อกี้นี่ โอ้เสียงน่ากลัวมาก ฮึบข้าม ตรงนี้ไปเลยนะคะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ อ๋อห้ามโดนควันใช่ไหม กระโดด ตรงบันไดนี้เลยค่ะทุกคน ท่อนี่เหมือนสนิมขึ้นเลยเห็นปะบันไดสีแดงอะปีนขึ้นไปเลยเหยียบก้อนหิน เอาแล้วเราต้องเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ นี่ ใครอะ ช่วยด้วยเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์มันจับฉันมาขังไว้ที่นี่เธอช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ทีสิ โอ้ยฉันก็อยากจะช่วยเธอนะแต่มันไม่มีทางออกถ้าฉันไปข้างนอกเมื่อไหร่ฉันจะช่วยเธอเองนะ โอ้ทุกคนมันลาวาตรงนี้มีลาวาด้วยอะข้างบนเนี่ย เราเดินออกมาตรงนอกนี้แล้วไม่รู้จะหนีออกไปได้ถึงตรงไหนนะคะอุ้ยมันมีมือเจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์โผล่มาตรงนี้ รีบเดินหนีไปเลยดีกว่า นี่มัน เฮ้ยเสียงอะไรอะ ตกใจหมดเฮ้ย โอ้โหค้างคาวนี่เอง ทุกคนพอใส่กระโดดร้านอาหารทุกคนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ติดอยู่ที่ มีเสียงดัง ข้างล่างคือลาวานะตกลงมาจากตรงไหนก็ได้ มาแล้วขอบันไดเสียง จะเดินไปทางไหนดีวะเนี่ย ขอลองกระโดดดูทางนี้ก่อนนะ จะเจอกับเจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์ข้างล่างจะเป็นคราบชีสนะคะ ทางนี้ไม่มีที่ให้ไปแล้วทุกคนเราต้องไปทางโน้น เดินไปทางนั้นกันนะคะ กำแพงสีสวยนะ เฮ้ย เอเลี่ยนตัวสีฟ้ามันจะไล่ตามฉันอีกแล้วไม่มีทางเฟ้ย โอ้ด่านสีรุ้งสวยนะข้างล่างเป็นแบบสีอะ ทุกคนไปดูย้อนหลังไอ้แฮมเบอร์เกอร์ภาคเก่าเป็นของร้านแมคโดนัลด์ที่พี่เคยเล่นอันนั้นก็จอมโหดเหมือนกันนะแต่ พี่คิดว่าอันเนี้ยโหดกว่า นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้ ช่วยด้วยมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดทำสิ่งนี้ ฉันจะช่วยคุณ แล้วถ้าคุณจะเข้าสถานีนี้ มันไม่สำคัญไม่มีทางอะไรสักอย่าง คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะหลบทางผ่านนี้ทางออกที่นี่ กลับมานี่ เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกคุณออกจากที่นี่เองนะ ออกมาได้แล้วค่ะทุกคน รอดไปที รอดแล้วนะคะทุกคน ในที่สุดเราก็ออกมาข้างนอกได้แล้วนะ ต่างจากด่านเมื่อกี้นี่เลยอะ คือกว่าจะออกมาได้ โอเคค่ะ ก็วู้ฮู้ก็พี่ก็หนีออกมาจากร้านเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์จอมโหดนั้นได้แล้วนะ มันโหดจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ พี่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชื่นชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋า7047ให้พี่ใจด้วยนะ ที่สำคัญถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ของพี่เลยนะ คอมเมนต์มาบอกบ่อยๆได้เลยว่าอยากให้พี่ทำคลิปสนุกๆอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกม Minecraft เกม Roblox เกมอย่างอื่นเกมอะไรก็ตามคอมเมนต์มาบอกได้นะเผื่อเพื่อนๆทุกคนได้รับชมคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่มันจะได้ไม่พลาดนะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บว่า ท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย